สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่นางสิพาออกไปเบิ่งซอยนะจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นประกวดซอยจ้าเฮาสิออกไปเบิ่งเขาเจ้าอันประกวดทางนอกเลยจ้ามีกิจกรรมมีอาหารมีอันเมี่ยงตาสวดให้ซิมเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะจ้าว่า ป้าพี่น้องเพิ่นก็จัดแบบของแบบได้งามอีหลีเลยค่ะ จัด เต็มเลยจ้า นี่ก็จะเป็นผ้าขาวเนาะพี่น้องที่เพิ่นที่เฮ็ดต้อนรับกรรมการจ้ะพี่น้องมีลามปลามีอ้อใส่ปลามีส้มผักเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นของหวานแม่นางจ้ะพี่น้องนี่ นี่ลามปลาจ้า อ้อใส่ปลาจ้า นี่ก็จะเป็นเมี่ยงตาสวดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกรรมการเด้อจ้าที่เพิ่น อันตัดสินหันให้คะแนนจ้า นี่เพิ่นก็เฮ็ดกระทงมาโชว์นำจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิมีกระสังปลานำเนาะจ้าที่เฮา นี่กระสังปลาจำลองจ้ะพี่น้องแล้วก็มีปลูกผักธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้องนี่ แล้วเพิ่นก็ยังสิเต้นแสกให้เบิ่งนำเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้ะงามขนาดเลยจ้ะมื้อนี้ นี่ก็สิเป็นทางเข้าของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ป้างามขนาดเลย งามขนาดเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นตกแต่ง นี่เลยจ้า นี่เพิ่นก็สิยืนถ่าต้อนรับกรรมการเข้ามาเลยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ก็คนที่อยู่ในซอยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวไทยแสกเพิ่นก็สิถ่ายรูปกันเลยจ้านี่ กรรมการกำลังสิมาฮอดเนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่คนงามๆเป็นตาแพงตาแพงเลยจ้า นี่จ้า กรรมการมาแล้วเพิ่นก็สิย่างเข้าไปในซอยนี่เลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้า
ในวันนี้นะคะ ชุมชนซอยบุญปฐมของเราก็ จัดการแสดงนะคะที่เป็นศิลปวัฒนธรรม นักเรียน
เดี๋ยวชิมของหวาน เดี๋ยวชิมแล้วก็เดี๋ยวชิมของหวาน
ได้เลยครับได้เลย เดี๋ยวผมจะหาไอ้ที่มันไอ้
ก็ การแสดงของลู หลานนะฮะซึ่งเป็นการแสดงของ จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งจังหวัดนครพนมของเรานั้น ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนของ
น้ำปลา
ชาวและอาณาจักรแห่งของศรีโคตรบูรณ์ครับ
ที่ไอ้ปลาเขานี่ นั่นเลยครับนาย
ครับ
ซึ่งในตอนนี้นะคะชุดแรกก็คือเป็นการรำสีโคตบูรณ์นะคะถ้า
ไอ้ที่ว่าเนี่ย เลือกเอาจากเทพมาจูบแล้วครับนาย
คณะกรรมการ
เลยมาเห็นในนี้
เดินบูธเยี่ยมชมซอยนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านได้เยี่ยมชมได้เลยนะคะซึ่งในช่วงนี้นะคะจะมี
ไม่ครับนาย บายแล้วครับนี่ผมบาย บายแล้วนี่
ตอนนี้ท่านนายอำเภอเพิ่นกำลังซิมมันกับข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง
กิจกรรม
ซอยเจ้าอยู่เสย
นะจ๊ะ
สำหรับกรรมการครับ
<laughs>
นายต้องดีครับนาย
ที่จะเรียนเชิญรับชมภายในซอยนะฮะซึ่งเรา
แต่ผมเคี้ยวไม่ค่อยได้ฟันผม
ได้ประดับประดาด้วยธรรมชาติและที่เราเตรียมไว้
อ๋อไอ้ นี่เอาส่วนนาย
นะครับ ซึ่งก็คงไม่มีแสงไฟที่หรูหรานะครับคงมีแต่แสงเทียนที่เราได้นำมา เพื่อเป็นแนวทาง
อันนี้จะเป็นของหวานนะคะ
ให้ท่านได้เดินสู่ความสว่างต่อไปครับ
ของหวานหม้อน้อย ลองชิมดูจากธรรมชาตินะคะ
เอาค่อยเอานึ่งให้นายเลยเอามาเลย
ได้เยี่ยมชมนะคะแล้วก็จะมีการแสดงอีกชุดหนึ่งนะคะคือ
ไม่ได้หวานมากค่ะ เป็นใบหม้อน้อยนะคะ
แสดงของ
นิดนึงเอาให้นาย
จ้ะนิดนึง
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ นี่มัน โอ้นายมาหวาน เอาจิ้มจะคำเลยนะ นะครับนะเอา
อะไรเอาจากถ้วยบ่จ้ะ
ครับหลังจากจบการแสดงแล้วก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเขาตั้งให้
ได้เปิดซอยได้เลยนะครับซอย ครับ
ค่ะค่ะ
ขอตลอดเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับลูกหลานจากปีปฐมครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการนะคะได้ทำพิธีเปิดกรวยกระทงธูปเทียนแพนะคะเพื่อถวายสักการะและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
นี่ของหวานแซ่บดีป่ะชิมเลยดู
แซ่บอีหลีเดี๋ยวซิมมียังเออพะ
คณะกรรมการ
เอาคนตักไปให้เลยได้ เดี๋ยวเอาไม่ก็ได้
เรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการครับ
จ้า แซ่บอีหลีเด้อของสาวเซโนนั่น
ได้เปิดกรวยกระทงธูปเทียนแพนะคะเพื่อถวายสักการะนะคะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
เห็นป่ะ
พี่น้องชาวบุรีปฐมนะครับยืนแถวเลยครับเรียนถวายความเคารพ
สวัสดีค่ะ อันนี้ของหวานหม้อน้อยจ้า
อ๋อมาน้อย
จากธรรมชาติจ้า
ทั้งหมดถวายความเคารพค่ะ แล้วมายุ่งอะไรกับซอยเขาเลยเนี่ย
ครับเรียนเชิญคณะกรรมการได้
เอ้า ก็ลูกบ้านของทั้งหมด
เยี่ยมชมบูธนะคะ
ชม กิจกรรมของเรานะครับซึ่ง
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ชาวบุรีปฐมนั้น
ทั้งหลาย อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรไม่กินหลายแห้งพวก
ได้ประกอบอาชีพได้
บอก ใช้ยศหนึ่งเนาะ
เออยกหนึ่งพอ
ใช้วิถีชีวิตอยู่กับชุมชนนี้มาอย่างเนิ่นนานนะครับ
โอเคจ้ะ
ด้วยเพราะ
ขออนุญาต
ลองก็ได้
กล่าวประวัติของไทยแสกนะคะ
เนี่ยนะ เอาจิ้มดูอร่อย
แสกเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่พูดภาษาในตระกูลไทยกระไดนะคะปัจจุบันชาวแสกอาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนืนะคะภาษาแสกถูกจัดเป็นหนึ่งใน
ใจเย็นดูหุ่นก่อนกับแ
15 กลุ่มภาษา ซึ่งจัดอยู่ในภาวะวิกฤตใกล้สูญพันธุ์นะคะเนื่องจากว่าภาษาแสก
กินเลยครับกินเลย
มีใช้แต่เฉพาะภาษาพูดนะคะไม่มีภาษาเขียนแต่ปัจจุบันนี้ก็มี นักศึกษาทางวิชาการหลายๆหน่วยงานนะคะมาจัดทำนะคะในการ สืบสานประเพณีนะคะภาษานะคะชาวแสกในประเทศไทยเล่าต่อๆกันมา
มีหมอน้อยแล้วอะ
หมอน้อยเป็นของหวานจ้า
ว่า ถิ่นฐานเดิมของชาว
เอาเลยบา
ที่
แสก
ด้วยครับ
เดียวที่แรกเลยจ้าเจ้าแรก
อยู่ในประเทศเวียดนาม นะคะ
ใส่กะทิ
ต่อมานะคะชาวแสกก็มีการฆ่า ช้างเผือก
คอมเมนต์คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
ของกษัตริย์เวียดนามนะคะเพื่อนำมาเป็นอาหาร
แซ่บผักนัว
เมื่อกษัตริย์เวียดนามทราบเรื่องก็
โอเค
โปรดให้ชาวแสก
ครับ
อ๋อเอาหมอน้อย
ขาย
ยืมมา
มาเป็นของหวาน
ได้ไหมเนี่ย
ชดใช้
จ้า
ปกติมันจะเป็นของคาวเขาเอาปลาทูเอาอย่างใส่
แทนนะคะ แต่ชาวแสกไม่มีเงินที่จะมาชดใช้
แต่นี่เอามาใส่กะทิ
จ้าเอามาใส่กะทิ
เกินกว่า ที่จะหามาได้นะคะแต่ก็มีข้าราชการชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะคะ
รถไอ้ตัวนี้รถหนึ่งแต่พวกไอ้พวกกินผมนะ
ที่ชาวแสกเรียกว่า
รถอธิบายเป็นขวดน้ำหนึ่งไอ้นมแมวบ่อยเขาบอก
องค์มูนะคะ ก็ให้ชาวแสกนั้นยืมเงินเพื่อนำไป
อ๋อนมแมวจ้า
รถตัวหนึ่งสิด้วยกันเลย
ชดใช้กับกษัตริย์ชาวเวียดนามชาวแสกก็เลยเกิดการ
แซ่บอยู่
สุด
เคารพ
รส
ยอดไอเดียเลยสุดยอดไอเดีย
นับถือองค์มู ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ
ไม่เคยมี
จ้า
แล้วก็
แต่ก่อนเพิ่น
สำนึกในพระคุณขององค์มู
นี่เด้เขาเป็นของหวาน
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นชาวแสกก็มีการอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านอาสามารถ
ลองซิมเบิ่ง เออ
ท่าน
นะคะ
นำเสนอจ้ะ
ก็คือ
อันนี้ของหวานหมอน้อย
อาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม และก็เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณขององค์มูอยู่เสมอมานะคะ
ย่องย่องเลยอย่างอันนี้ย่องซื่อๆมันบอก
ย่องซื่อๆใส่ใบยะนางคือเฮาย่องที่ว่าสิเอาไปเฮ็ดใส่อันกับเจียวปลาเจียวหยังค่ะจ้ะ
ชาวแสกบ้านอาสามารถก็เลยมีการสร้าง ศาลที่เราเรียกว่า
อันนี้เขามาใส่
แต่ว่า
ดงองค์มูอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง
ต่างหากเนาะอันนี้คือเราเป็นของหวานเราไม่ต้องใส่ปลาใส่หยัง
บ่ต้องใส่หยังค่ะใส่แต่สองอย่าง
ทุกๆปี
ใส่เกลือนิดๆบ่
เราจะมีการทำพิธีบวงสรวงวิญญาณขององค์มูเป็นประจำนะคะเดิมทีชาวแสกจะมีวัฒนธรรม
จ้ะ
ตอนนี้หิวข้าวครับ
ที่หลากหลายแตกต่างไปจาก
หิวข้าวดี
ชาว อีสานนะคะและก็
มากเลย
ไปไต่ต้นกำนัน
ชาวไทยอื่น
เอา
เนาะ
ชาวแสกมีวัฒนธรรมและก็ประเพณีที่คล้ายคลึงกับคน
ก็นอกคือว่าส้มนี่ค่ะเห็นอยู่แวบๆอยู่ส้มพูด
โทษตำบลครับโทษตำบล
ไทย ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเพณีและก็ลักษณะเฉพาะของชาวแสก
เอาบ่ค่ะ ก็นอถ้าเราไม่ชอบอันนี้เราไม่ใส่ก็ได้นี่ไงนี่
ที่มีเป็น
แม่ครับแม่
นมแมวน่ะ
เอกลักษณ์ก็คือประเพณีการสังเวยผี
ใช่ใช่แต่มันจะไม่เข้ากัน
หรือที่เราเรียกว่าการเลี้ยงเดมนะคะการเลี้ยงเดมนี้จะจัดขึ้นในทุกๆปีในวันขึ้น2ค่ำเดือน3นะคะปัจจุบันชาวแสกจะมีการพูดภาษาแสกอยู่น้อยนิดนะคะประมาณ
จ้ะต้องใส่
3,000 คนใน4หมู่บ้าน4หมู่บ้านมีหมู่บ้านไหนบ้างจะมีบ้านอาสามารถเหนืออาสามารถใต้แล้วก็บ้านไผ่ล้อมอยู่ที่ตำบลอาสามารถนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านบ่าว่าตำบลท่าเรืออำเภอบ่าว่านะคะก็คงเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านหลักนะคะที่ยังมีการพูดภาษาแสกแบบน้อยนิดนะคะและเพื่อการเป็นการอนุรักษ์ไม่ให้ภาษาแสกหรือว่าประเพณีนี้สูญหายไปนะคะจึงมีการรื้อฟื้นให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปีเช่น
หมอน้อยเป็นของหวาน
ชิมเลยค่ะ
กัน
ลองซิมมือแม่นี่ดิ
ในวันขึ้น2ค่ำเ
หมอน้อยอา มาประยุกต์ทำของหวานจ้า
ขออนุญาตนำเรียน ประวัติแสกอย่างย่อๆแค่นี้ท่านคณะกรรมการนะคะ
หลังจากนี้นะครับเรียนเชิญท่านรับกับอาหารพื้นถิ่นนะครับ ซึ่ง จะประกอบด้วยพืชผักผลไม้ที่เราปลูกเองนะครับ
ค่ะเป็นประเพณีค่ะ
ก็จะ สำหรับอาหารที่เตรียมไว้ให้ท่านคณะกรรมการได้ลองชิมนะครับ ก็จะมี
ค่ะเป็น
หลามปลา นะครับผักไส้ปลาแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เมี่ยงไทยแสกนะครับ หรือว่า
เอาแต่ตอนนะคะเสียดายน้ำ
สวดนะครับ
อันนี้เชิญชมอาหาร
เอาแต่ตอน
ก็เรียนเชิญ
เชิญชิมเชิญชมอาหารได้เลยค่ะ
ค่ะอีกตอนหนึ่งค่ะ
คณะกรรมการได้
โอ้พอแล้วพอแล้วใส่มันเยอะแล้ว
ชิมนะครับ
เสียดายน้ำ
ต้อง
อาหารที่เราเตรียมไว้นะครับ
เป็นฝีมือ
เราทำแบบลาวๆนะคะ
ฟื้นฟูภาษาภูมิปัญญาท้องถิ่น
ถ้าทำแบบอีกแบบหนึ่งจะใส่กะทิแล้วก็ใส่พริกแกงด้วย
นะคะ
อันนี้แบบทำแบบบ้านเราเลย
ทั้ง 4 หมู่บ้านที่เอ่ยขึ้นมา และก็การฟื้นฟูภาษาแสกให้สู่เยาวชนโดยวิธีการร้องเล่น แสกเต้นสากนะคะแสกเต้นสากนะซึ่งแสกเต้นสากก็จะมีอยู่ที่บ้านอาสมาศแล้วก็บ้านบอกว่า
เต้น
นะคะ
อันนี้สิเป็นของหวานหม้อน้อยแม่นางเนาะจ้ะพี่น้องอย่าใส่หลายยาย
ในขณะที่นะขอแจ้งนะคะ
อันนี้จะเป็น
มันสิจืด
สมาชิก
ขนมหวาน
ชาวไทยแสกของเรานะคะของซอยบุดีปฐมนะคะ
นี่จ้าพี่น้อง
ในตอนที่
ทำจาก
ฮะ
เรียนเชิญท่านประธาน
ทำจากอะไร
หม้อน้อย
พิธีนะคะได้เปิดกรวยกระทงธูปเทียนแพเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ เขาก็เอิ้นหม้อน้อยอยู่
ภาษาไทย
ก็ จะได้เรียนเชิญทุกคนนั้นถวายความเคารพโดยผู้ชายนั้นถอนคำนับผู้หญิงนั้นถอนสายบัว
จักภาษาไทยภาษาลาวจักภาษา เพิ่นก็กำลังกินกันแบบ
หลังจากนั้นทีนี้ก็จะเป็นการ
แซ่บเลยจ้าพี่น้อง
แนะนำเยี่ยมชมบูธประจำซอยของเราค่ะ
ครับ นะครับ ก็
อันนี้ก็ของหวานพื้นบ้านนะคะ
ชาวไทยแสกนะครับชาวซอยบัวดีปฐมนั้นก็มีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ
ทำจากหม้อน้อย ไม่ทราบว่ารู้จักไหมคะหม้อน้อย ค่ะ
ซึ่งท่านม
เหมือีนเหมือนหมาน้อยนั่นแหละ
พระมหากรุณาธิคุณแก่พวกเราเป็นอย่างยิ่ง
แมนค่ะแมนแมน
นะครับ ในการเยี่ยมชมในการเยี่ยม
อ๋อ
หรือ
ใส่นมจัดหรือยัง ใส่นมจัดหนึ่ง
จะกินหลายเลยครับมันสิแซ่บเด้อ
อันนี้ยังไม่ใส่เลยใส่แล้วใส่แล้วใส่อันนมแมวอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยใส่นมแมวน้ำยาย
ท่านทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของท่านนะครับ
ที่วางอยู่นั่นดิ ใส่นมแมวน้ำ
ไม่สนใจแล้วค่ะ
ยศหนึ่ง
เมื่อเสร็จกิจใน
เปิดยังนี่
เปิดแล้วดิ
ท่าน
มันออกอยู่บ่ล่ะ
ชาวไทยแสกนั้น
ผมเคยกินมาแล้วครับบ่แม่น
มีความศรัทธาและเชื่อว่าใน
หมอน้อยค่ะ
ป้าเพิ่นก็พากันกินอย่างแบบอร่อย
วันนี้
ผมเคยกิน
อร่อยเลย
ซึ่งเป็น
หมดแล้ว
เนาะจ้ะ
ผู้
หมอนงหมอน้อยอยู่บ้านเฮงยองกินเลยอยู่บ้านผมนะหมอน้อย
แต่อันนี้เฮ็ดเป็นของหวานเลยจ้ะ
ผู้มีพระคุณต่อไทยแสก
บ่โอ้มาประยุกต์เฮ็ดเป็นของหวานเลย
จ้ะ
มันฤทธิ์เย็นอยู่แล้วเนาะ
ทั้งหลาย
ค่ะ
ซึ่งท่านนั้นเป็นผู้
ผมก็มักแช่เย็นเลย
มีพระคุณ
ย่องแล้วแล้วก็เอาแช่เย็นไว้มากักกิน
แม่นจ้ะกินแล้วมันสิเย็นๆจ้ะ
สดน้ำเลยแม่น
สองค่ำเดือนสามวันขึ้นสองค่ำเดือนสามชาวไทยแสกนั้นก็จะมีพิธี
ยายให้นมแมวมันลงไปนำเด้อยายในถ้วยยายมันบ่ลงจะซิดเบิ่งค่ะซิดใส่มือจะเบิ่งหน่อยมันออกอยู่บ่
บวงสรวงสักการะ ซึ่ง ตามความเชื่อของชาวไทยแสก
ลงเลยสองต่อเอ้ยสิสองเถื่อ
จ้ะ
มันออก
2 เดือนนะ
เห็นอยู่มันออก
จ้ะ เพิ่นลองซิมพี่น้องเพิ่นก็ยังบ่เคยกินจ้า ผู้สาวไทยแซงเขาก็มีแต่คนงามๆเนาะจ้ามื้อนี้นี่
กะเพราอีกมันยังเหลือโต๊ะจีนอีกเลย
วิถีชีวิตของชาวไทยแสกของเรานั้นเป็นอยู่กันอย่างเรียบง่าย
ยันบอยโบยักไหวยันบอย
ประกอบอาชีพ เลี้ยงปลาลอยกระชัง ทำอาชีพประมงและเกษตรเป็นหลัก
เพิ่นก็หยิบกันไปนั่งกินอยู่โต๊ะเลยเนาะจ้าพี่น้องนี่
ใครทำกระทงคะ กระทงทำเพื่อ เอา
อันนั้นเมีย
ตัวนั้นละเมียงตาสวด
งตาสวดเฮาสิไปเบิ่งเลยเนาะจ้านี่เพิ่นกำลังซิมกัน
อ่า
อ๋อเขาก็ขอ
เลย นี่จ้า
ลานะคะน้ำมันกระเด็น
มึงบ่กระเด็น
เสียเลยบอ
ขาจะย้างบ่ได้ซะหน่อย
ลานะคะวันนี้ก็อันน้ำมันกระเด็นใส่เต็มแขนเลย แต่ไม่มีใคร
อันเมี่ยงตาสวดเพิ่นก็สิมีหลายอย่างเด้อจ้าพี่น้องนี่
อยู่ตั้งแต่เช้า
ป้าตกแต่งแบบอย่างงาม
นู่นเหลือแต่ลาเดียวตั้งแต่เช้า
อันนี้ก็สิเป็นมักเดื่อจ้ะพี่น้อง
ตั้งแต่เช้าเหมือนกันมาเติมนิดเดียว ไม่ใช่แต่เช้าหรอกตั้งแต่ตี 2ยังไม่ได้นอนแต่ตี 2
ป้าเพิ่นตกแต่งแบบสีสันงามขนาดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
ช่วงรถยาว
ของเพิ่นเต็มเลย เมี่ยงตาสวดเป็นเมี่ยงประจำนั่นไทยแสกเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยเอาใส่ปลาเครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีแบบนี้ จ้าหลายอย่างเลย ครบเครื่องเพิ่นนี่เพิ่นก็มาสาธิตให้เบิ่งว่าเครื่องแกงที่สิมาอ้อปลามีหยังแน่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเพิ่นก็ซิมกันเต็มละ หมดเลยจ้ะแซ่บแฮงเพิ่นว่า
เดี๋ยว เรียนเชิญพี่น้องชาวบุตรดีปฐมของเรานะครับซักซ้อมกันนิดหนึ่งนะซักซ้อมพิธีรับกันนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นวุ้นจากธรรมชาติเลยนะคะ
ดีไหมครับอาจารย์
ไม่ได้ใส่วุ้นใส่อะไรเลยค่ะ
เดี๋ยว เชิญสมาชิกของซอยบุตรดีปฐมทุกท่านนะฮะ
ไม่ต้มค่ะ เอามาปั่น
เรียนเชิญที่ปากทางเข้าซอยฮะ
กับ ใบยะนาง
เพื่อซักซ้อมกันสักนิดหนึ่ง
แล้วก็เอา กรองเอาแต่น้ำมันค่ะแล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็น
เพื่อเราจะได้เข้าใจแล้วก็เป็นไปในแนวทางและรูปแบบเดียวกัน
เพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ
นะครับเพื่อจะไม่แบบ งึกงึกงักงักนะฮะ เรียนเชิญพี่น้องชาวบุตรดีปฐมของเราทุกท่านนะฮะเรียนเชิญที่ปากซอยครับ
พี่ซ้อน
ซ้อมการต้อนรับคณะกรรมการนะครับ
โอ้ลืมเติมน้ำแข็ง
สักนิดหนึ่งนะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ตอนนี้กรรมการเพิ่นก็กำลังสิมาถึงซอยเนาะจ้ะพี่น้องนี่
นะแล้วก็เข้าใจที่กันนะครับ
หลามป่าของเฮาเพิ่นก็มีแบบสดให้เบิ่งนำจ้ะพี่น้องนี่จ้า
เรียนเชิญครับ
ป้า นี่จ้าหอมขนาดเลยเด้อจ้าอันนี้แบบสดๆที่ยังบ่ทันได้สุกจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สาธิตให้เบิ่งจ้า นี่อันนี้นำจ้านี่ใส่ป่าเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องที่ยังบ่ได้ใส่เครื่องจ้าเพิ่นก็เอาไว้มาสาธิตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้า อันนี้ก็สิเป็นเมี่ยงตาสวดเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่นางสิมาห่อกินให้เบิ่งเลยจ้า คนนี้
น้องแม่นะมาจาก
พี่น้องนี่เมี่ยงตาสวดน้องเพชรกะสิอัน เฮ็ดให้ห่อให้แม่นางกินเลยจ้านี่ ใส่อะไรบ้างคะ
มีกล้วยแล้วก็มีอันนี้คือแตงกวาใช่ไหมหรือว่าอะไร มะเขือ แล้วก็มีมะเดื่อมะเดื่อเอาไหมมะเดื่อแล้วก็มีกะทิ มีกระเทียม หอมแดง
ใส่อย่างละชิ้นเหรอคะ
พริกใช่จ้า มะเขือเทศ ข้าวปุ้น อันนี้
ยังค่ะเอาอีกไหมคะเดี๋ยวหนูตักให้ค่ะ เอาเลยลูก
นี่ใส่
ไหนดูก่อนนี่
อันนี้ก็เป็น บักมี่น้อย
ใส่อันเดียว
เล็ก
อย่าใส่คำใหญ่
ก็เมี่ยงตาสวด
สิกินได้อยู่บ่น้องเพชรเฮ็ดให้แม่นางกินเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้น้องเพชรก็ห่อเมี่ยงให้แม่นางอันซิมแล้วจ้ะแม่นางก็สิมาซิมกันเลยจ้า
กิน เฮ็ดเมียงเฮ็ดตัส เอิ้นเมียงตาสวด
เนื้อหอม
กินเลย มากินเมี่ยงตาสวดน้ำกันเด้อค่ะเด้อของไทยแสกอสมาศ
เนี่ยตาสวดคอยว่า คอยผ้านี่นะเอาผ้านั่นน่ะมาตั้งเลย
อันไว้
เพราะว่าเฮาสาธิตแล้วนะ
คณะกรรมการนั่นแม่นบอกนะ
เออเพราะว่าเฮาสาธิตแล้วแล้วไง
เออเออ
ท่านก็ยังการได้มาถึง รอส่งและขณะที่รอส่ง
แซ่บขนาดเลยจ้ะ
ใส่
บ่ได้กูสแกนบ่ยังบ่ได้เฮ็ดสแกน
สองห้องเปิดและปิด
251350
สรุปแล้ว นักเรียนที่รำสีโคตรก็คืออยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะเราจะรำท่านคณะกรรมการอยู่ตรงนี้
มาเป็นไพ่อาสมาเด้อ
ผู้มีเกียรติท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็
มันถ้วยใหญ่เกินถ้วยน้อยบ่มีหรอก
ไม่มีค่ะมีแต่ถ้วยใหญ่จ้ะ
ครับสำหรับเมี่ยงตาสวนนะครับ ชิมได้เลยนะครับ
จิ้ม
ทาง ทิศใต้นะครับก็จะมีเมี่ยงตาสวนนะครับเมี่ยงไทยแสกนะครับก็ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรนะครับทุกอย่าง เป็นอาหารทานเล่นของบ้านนะครับ
ในวันนี้นะคะ
นี่ค่ะได้แล้วนี่
อันนี้คืออะไรคะ
หม้อน้อยของหวานหม้อน้อย
ของหวานหม้อน้อย
ที่แรกเพิ่งทำจ้ะ เคยแต่เป็น
กินเป็นหม้อน้อย
จ้ะ
รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเรายังเหลือการแสดงและการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอีก ให้คณะกรรมการได้ชม
ชิมแล้วจ้ะ
พ่วงเลย เมี่ยงตาสวด
ครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากทางท่าน คณะกรรมการทุกท่านนะครับ อีกสักครู่ก็จะเรียนท่าน ชมการแสดงนะครับชมการแสดงที่ เป็นการอนุรักษ์นะครับ วัฒนธรรมของเราไว้นะครับ
กระทงน้อยนะคะ
ใครจะกินเยอะนะเดี๋ยวมันหมด
รับรองนะคะนั่งสะดวกสบายนะคะ
เก็บเลยครับใครอยากรับของหวานบ้าง อาจารย์จ๋าอาจารย์จ๋าได้ของหวาน
ของหวานจ้า
ภาษาพื้นบ้านของเราจริงๆค่ะ
นี่จ้าพี่น้องเธอกำลังชิมเหมือนเมียงไทยแสกนะจ้า
กินแล้วผมจะมือบ้านเลยนี่กับบักมี่อันนี้กับบักกล้วย
กินแล้วใครกินเมี่ยงพวกนี้นะสิวไม่ค่อยขึ้น แล้วก็ไม่อ้วน
ตกแต่งประดับซอยเพื่อให้กับแขกผู้มีเกียรตินะคะได้มาเยี่ยมชมซอยของเรานี้แบบกระชั้นชิดเพราะว่าบางคนในซอยเราก็ไปทำงานในตอน
ข้าวตี
ค่ะ ของหวานพื้นบ้านจ้ะ
ครับ
หมอน้อยเสียงออกเป็นอย่างนั้นเฉยๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
ถ้า มันเป็นเครือเป็นต้นไม้เป็นใบเป็นนี่
เป็นเครือค่ะ เป็นเครือ
ถ้างั้นน่าจะใช่นะท่านผอเนาะ ว่าภาษาอีสานทางอีสานทางร้อยเอ็ดสารคามเขาเรียกหมาเป็น
มา
ชมแสกเต้นสาก
ของคาวบอกครับ
ค่ะ
ของลูกหลาน
เอ้า
หนูเอามาทำเป็นของหวาน
ซอยสตรีประถมค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ปลัดคะ
ค่ะ
กระทงเหลืออยู่2 อันหนูจะให้ปลัดไปลอยกระทงค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตีสากในวันนี้มีทั้งหมด ที่เป็นชุด
อร่อยครับอร่อย
ที่เป็น
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
บุญหลานจริงๆก็คือ4คู่อีก
ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและบ่ข้ามโฆษณาให้แม่นางกับน้องเพชรเพื่อให้แม่นางกับน้องเพชรมีรายได้เนี่ยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย